สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับเรามาพบกับยางแบรนด์ Cosmis เฟส2ของเรานะครับซึ่งเราพัฒนามาโดยตลอดหลังจากที่เราทำยาง Cosmis มาแล้ว1ปีเต็มก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนยาง Cosmis ในเฟส2เรานี้นะครับต้องบอกว่าเราใช้โรงงาน top three นะครับ1ใน 3 ของโลกในการผลิตเลยนะครับเทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยต้องบอกว่าอย่างตัวหนังสือตามแก้มยางต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นเทคโนโลยีแบรนด์ชั้นนำอยู่1แบรนด์ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นนะครับเราอยู่กันไกลๆแบบนี้เห็นโลโก้ Cosmis ไหมครับจะเห็นเด่นชัดใช่ไหมครับดำชัดเลยตรงนี้ครับใช้เครื่องเลเซอร์ในการแกะโมยางตัวหนังสือในเส้นตรงนี้มีความละเอียดมากเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับเวลาถ่ายรูปจะยิ่งสวยเลยจะเห็นดำเมี่ยมเลยนะครับเป็นโลโก้ขึ้นมาเลยเป็น Cosmis นะเหมือนยางแบรนด์ชั้นนำแพงๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ลองมองดูครับเห็นไหมครับรุ่น Pro Sport 4เห็นไหมครับก็ชัดมากนะครับเทคโนโลยีในการทำแก้มยางเนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพ compound ยางเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหายห่วงในเฟส2เราที่เราทำขึ้นมานะครับมีทั้งหมด5รุ่นด้วยกันนะครับรุ่น Pro Sport 2 Pro Sport 3 Pro Sport 4 Falcon Max และสุดท้ายยาง SUV Robust T1 ก็ต้องบอกว่ายางรถยนต์คุณภาพของ Cosmis Tire แต่ราคาไม่ต้องแพงเหมือนยางพรีเมียมบอกได้เลยครับว่ายาง Cosmis Tire รับรองว่าจะทำให้ติดใจมากขึ้นแน่นอนกับคุณภาพยางรถยนต์ Cosmis Tire ของเราขอบคุณครับสวัสดีครับ